มหาวิทยาลัยเนชั่น แต่เดิมมีชื่อเรียกว่าวิทยาลัยโยนก ก่อตั้งโดย ดร.นิรันดร์ จิวสันติการ อธิการบดีและผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ให้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2531 ดำเนินการโดยมูลนิธิโยนก วันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2533 เป็นวันสำคัญที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเปิดอาคารเรียนวิทยาลัยโยนก ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ และเป็นวันสถาปนาของวิทยาลัย วิทยาลัยโยนก ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา ให้เปลี่ยนประเภทจากวิทยาลัยเป็น มหาวิทยาลัยโยนกในปีพุทธศักราช 2550 มหาวิทยาลัยได้มีการปรับเปลี่ยนที่สำคัญ คือการเปลี่ยนแปลงผู้รับใบอนุญาต จัดตั้งมหาวิทยาลัย การเปลี่ยนแปลงอธิการบดี วิสัยทัศน์ใหม่ และการที่มหาวิทยาลัยได้ก้าวเข้าสู่ทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลง จึงได้ปรับเปลี่ยนนโยบายในการดำเนินกิจกรรม ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัย ตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัย และเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเนชั่น เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2554 มหาวิทยาลัยเนชั่น เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนของจังหวัดลำปาง ที่มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพให้แก่สังคมด้วยกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นิสิตเป็นนักคิด ใฝ่เรียนรู้ ทั้งในด้านวิชาการ การประยุกต์ใช้ และมีคุณธรรม จิตสำนึกต่อสาธารณะ โดยมีกิจกรรมเพื่อฝึกฝนให้นิสิตมีประสบการณ์จริง สามารถนำความรู้ไปใช้ในปฏิบัติหน้าที่การงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีภูมิทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติ บรรยากาศการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย เป็นอุทยานการศึกษา เป็นการจัดการเรียนการสอนที่นิสิตมีความใกล้ชิดกับคณะอาจารย์ อีกทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ เช่น ห้องสมุด หอพักนิสิตชาย หอพักนิสิตหญิง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีการสื่อสาร และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งมีอุปกรณ์การเรียนการสอนแบบครบครันอีกด้วย ปัจจุบันเปิดสอนทั้งหมด 5 คณะ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจ และรัฐประศาสนศาสตร์